พาไปเลยการช่วยประชาชนกันบ้างค่ะ ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานได้ส่งศูนย์นะคะ ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนหลังได้รับแจ้งจากหมายเลขโทรศัพท์ฮอตไลน์ค่ะ หลังจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สองศูนย์ได้ลงพื้นที่แจกบัตรฮอตไลน์เพื่อให้ประชาชนได้แจ้งเหตุหรือว่าขอความช่วยเหลือล่าสุดค่ะร้อยโทนายชัยฉัตรวรดีผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่สองศูนย์ศูนย์เซหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สองศูนย์ได้รับแจ้งจากชาวบ้านผ่านหมายเลขโทรศัพท์ในบัตรฮอตไลน์นะคะเกิดอุบัติเหตุรถชนบริเวณถนนสายเซหนึ่งศูนย์บ้านตอนมะขามหมู่เดเซตำบลเมาะมาวีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีก็เลยได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะพอไปถึงค่ะก็พบผู้บาดเจ็บนะมีเลือดออกเจ็บขาท่อนล่างประเมินอาการขั้นตอนอาจมีกระดูกหักหากเคลื่อนย้ายในทันทีเนี่ยก็อาจเกิดอันตรายก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยหนึ่งหกหกเก้าเข้าช่วยเหลือค่ะจากนั้นก็ได้กระจายกำลังกันช่องทางจราจรบริเวณที่เกิดเหตุเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำพร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยะรังดำเนินการด้านคดีความต่อไปค่ะ